คำว่าทรงจมูกที่เป็นธรรมชาติเนี่ยแปลว่าจมูกนั้นเนี่ยรับกับองค์ประกอบอื่นๆของใบหน้าเราทั้งหมดเลยทำให้ดูเป็นธรรมชาติ เวลาที่คนไข้ทำจมูกไปแล้วเนี่ยคนไข้จะกลับมาเล่าให้ฟังเยอะมากเลยค่ะว่าหมอทำไปแล้วอะคนไม่รู้เลยว่าไปทำจมูกมาแต่ว่าแบบเฮ้ยดูสวยขึ้นเธอไปทำอะไรมา แต่ถ้าเราเอารูปก่อนทำกับหลังทำมาเทียบกันเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าไปทำจมูกมา การออกแบบทรงจมูกที่เป็นธรรมชาติคือสวยไม่ตกยุคสวยตลอดกาลเป็น timeless นะคะ ในส่วนของความสวยที่เป็นธรรมชาติของจมูก จะต้องมีทั้งส่วนของสันจมูก slope ต้องดูแล้วสวยเด่นพอดีพอดี ไม่พุ่งเกินไปหรือว่าไม่เตี้ยเกินไป ส่วนปลายนั้นเน้นความพุ่งละมุนมีหยดน้ำนิดๆให้หน้าดูหวานค่ะ กว่าจะได้จมูกที่สวยเป็นธรรมชาติออกมานั้นไม่ง่ายเลยนะคะ เราจะต้องมีการวิเคราะห์โครงสร้างวิเคราะห์ปัญหาของคนไข้อย่างละเอียด ออกแบบทรงจมูกร่วมกับคนไข้ รวมถึงคำนึงถึงความปลอดภัยหลังจากการเสริมจมูกด้วยค่ะ หมอก็เลยได้คิดค้น SCT เทคนิคขึ้นมา ซึ่งเทคนิคนี้เป็นการเหลาซิลิโคนให้รับกับโครงสร้างทุกส่วนของจมูกของคนไข้ ดังนั้นทรงจมูกที่ออกมาจะมีทั้งสัน slope และปลายที่รับกันกับใบหน้าทำให้สวยละมุนดูเป็นธรรมชาติทุกมิติค่ะ